สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 4 พฤศจิกายน 2567 ผมมายืนอยู่ริมสวนตรงริมแดน ข้างๆสวนปาล์มของ เพื่อนๆ ต้นที่ผมกำลัง โฟกัสถ่ายให้ดูอยู่นี่เป็นสักทองที่ต้นค่อนข้างใหญ่ น่าจะประมาณสัก 30 เซน 30-35 เซน ต้นนี้เป็นยุคแรกๆที่ผมเอามาปลูก เป็นสักทอง ที่ปลูกด้วย ถุง จากถุงชำ ปลูกแล้วก็อาจจะให้ปุ๋ยปีละครั้งบ้าง ตาม โอกาส จะเห็นสักทองเนี่ยเขาจะโตของเขาเนี่ย ขึ้นไปลักษณะนี้เปลาตรงขึ้นไป แล้วก็จะมีกิ่งข้างล่างพอต้นโตมากๆข้างมัน จะลิดกิ่งของมันเอง จะทำลายกิ่งนี่กิ่งข้างล่างเนี่ยมันจะมีอยู่กิ่งหนึ่งเดี๋ยวก็หลุด เดี๋ยวมันก็จะ ตายไปเอง หักลงมา มันจะสูงขึ้นไป ต้นนี้ยอดมันเคยโค่นลงมาทีหนึ่งเพราะว่าสวนปาล์มเนี่ยมันจะความสูงมันจะเตี้ยกว่าต้นสักของผม ต้นสักนี่น่าจะสูงประมาณ 15-18 เมตร ถ้านับยอดจริงๆก็น่าจะร่วม 30 แล้วล่ะ แต่ว่าที่ใช้ไม้ได้จริงๆน่าจะประมาณ 15-16 เมตร อายุก็ประมาณ 20 ปี นี่คือความโตของต้นสักทอง นี่ลักษณะกิ่งเขาก็ค่อยลิดไปดูซ้ายมือที่ผมโฟกัส พยายามซูมให้ดู ซ้ายมือเขาจะลิดกิ่งของเขาไปละ เหลือกิ่งด้านขวามือที่ผมซูมอยู่ เดี๋ยวก็ ถ้าเราไม่ตัดเขาก็จะลิดกิ่งของเขาไปเองคือ เขาเดี๋ยวเขาก็หักแล้วก็ตายไปเอง ข้างบนก็เหมือนกัน นี่คือลักษณะของการเจริญเติบโตของสักทอง ตรงนี้เป็นริมแดน ซึ่งระบบน้ำอะไรก็ไม่มี ลักษณะที่ปลูกไว้ก็เป็นการ พักไว้เป็นเขตแดนว่าโอเคลักษณะของ เขตแดนมันอยู่ประมาณนี้ ต้นนี้จะค่อนข้างโดนลมเพราะว่า ทางด้านตะวันตกของเขาเนี่ย จะเป็นสวนปาล์มและสวนปาล์มนี่อายุสักประมาณ 5-10 ปีเพราะฉะนั้นมันจะเตี้ยกว่า ต้นสักทองของผม เพราะฉะนั้นก็ มันจะโดนลมมันเคย กิ่งของเขาเคยหัก ลงมา ครั้งหรือสองครั้ง แต่ว่าต้นยังไม่เป็นไร ลักษณะต้นของเขาจะสวย นี่คือสักทอง พยายามดูใกล้ๆ ไอ้ที่เป็น เถาเป็นย่านที่ขึ้นไปนี่คือเล็บเหยี่ยว มันจะขึ้นไปอยู่บน ไป ตามต้นสักทองผมก็ปล่อยทิ้งไว้ เพราะเป็นชัยเขตแดน ไม่ได้ใช้ประโยชน์ นี่มองอีกด้านหนึ่งไม่ค่อยเห็นเพราะมันเป็นสวนปาล์ม เดี๋ยวผมจะพยายามมองมุมเงย ให้เพื่อนๆได้ดู อันนี้จะอยู่เป็นสองข้างทางผมตั้งใจจะดีไซน์ไว้เป็นทางรถยนต์ อีกด้านหนึ่งจะเป็นยางนา ก็อายุอาจจะ ยางนานี่น่าจะประมาณสัก12-13 ปี เอามาปลูกไว้ ตรงทางเนี่ยตรงไปทางด้านทิศตะวันตก ก็สามารถรถยนต์ไปผ่านไปได้ตอนนี้ก็ สางมนโดนฝนโดนลม เดี๋ยวจะต้องมาตัด ผมยังเพิ่งเข้ามาวันนี้เองเพิ่งมาเห็น นี่เป็นยางนาที่อยู่ใกล้ๆ แถวนี้ผมจะมาลงยางนาไว้หลายต้นเหมือนกัน จะสูง น้อยกว่า ต้นสักทอง แต่เนื่องจากอายุก็ค่อนข้างต่างกัน ข้างขวามือเป็นยางนาซ้ายมือ เป็นสักทองแต่เนื่องจากอายุเขาต่างกันเพราะฉะนั้นการเจริญเติบโตก็ ไม่เท่ากัน ข้างบนมันจะมีรังของ พวก กระรอกกระแตอะไรพวกนี้ ขึ้นไปอยู่ ที่ต้นเล็บเจ็บที่เราเห็นเป็น รังๆนะคือรังกระรอก ผมพยายามซูมให้ดู แล้วก็ต้นเล็บเหยี่ยว ขึ้นไป จนถึงข้างบนของต้นสักทอง นี่ก็ยางนา มันจะชะลูดขึ้นไปด้วยกัน ก็มาถ่ายให้ดู อย่าง สักทองอายุประมาณ 20 ปี นี่น่าจะพอผมสร้างสวนใหม่ๆก็ผมก็มาลงได้ ลงไว้เลย ก็วันนี้ก็ถ่ายให้เพื่อนๆดูวันนี้ฝนตก เพิ่ง แล้งสักประมาณครึ่งชั่วโมงที่แล้วผมก็ถือโอกาสเข้ามาในสวน สักทองอายุ 20 ปี นี่ต้นประมาณนี้ ความสวยประมาณนี้ไม่ได้แต่งตอนเล็กๆก็ไม่ได้แต่งอะไรมาก ลิดกิ่งที่เราสามารถที่จะให้มีดพระตัดได้ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็ช่วยติดตามช่องสวนป่าสิรินันดา ห้วยยอดตรังทั้ง Facebook และ YouTube ด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ